เคยสงสัยกันไหมครับว่าโบราณสถานหรืออารยธรรมโบราณบางแห่งบนโลกนั้น มีอายุมานานพันๆปี แต่ทำไมลักษณะสถาปัตยกรรมของมันนั้นช่างดูยิ่งใหญ่อลังการ และมีโครงสร้างซับซ้อนจนไม่น่าเชื่อถือว่าจะเป็นฝีมือของคนในยุคโบราณ แม้จะมีผู้คิดค้นทฤษฎีน่าเชื่อถือออกมามากมาย แต่สุดท้ายก็เหมือนจะกลายเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อ หลายฝ่ายจึงตั้งข้อสงสัยนี้ว่า หากไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ ก็อาจเป็นเรื่องของสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาเหนือกว่าเราจากดวงดาวอื่น ที่เราเรียกว่ามนุษย์ต่างดาวนั่นเอง ทฤษฎีเรื่องสิ่งมีชีวิตจากต่างพิภพนั้น เป็นหนึ่งในความเชื่อที่มีมาอย่างยาวนาน บางส่วนก็ว่าเป็นเรื่องไร้สาระ แต่จากหลักฐานที่นักโบราณคดีได้ค้นพบในสถานที่ต่างๆ ก็พอจะทำให้เชื่อว่า เราอาจไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวในจักรวาลนี้ต่อไป ผมทางช้างเผือก Studio จะพาทุกคนชมสถานที่ท่องเที่ยวจากรอบโลกที่มีความเชื่อและหลักฐานว่ามนุษย์ต่างดาวอาจเคยมาเยือนโลกของเรา 1. Crop Circle วงกลมประหลาดกลางทุ่ง Crop Circle ถูกค้นพบในปี 1678 ประเทศอังกฤษ วงกลมประหลาดที่เกิดจากต้นพืชนั้นล้มลงโดยที่ก้านจะไม่หักเลยซะทีเดียว แต่จะงอลงประมาณ 1 นิ้วจากพื้นดิน กินอาณาเขตไปกว้างกระจายทั่วทุ่ง เมื่อมองจากมุมสูงจะเห็นเป็นรูปทรงเรขาคณิตที่มีความสลับซับซ้อน ถึงปัจจุบันนี้มีรายงานการพบ Crop Circle มากกว่า 10,000 ครั้ง ส่วนใหญ่เกิดทางภาคใต้และ 90% อยู่ในรัศมี 50 ไมล์จากสโตนเฮนจ์ ในยุคแรกๆ มักเป็นรูปทรงกลมหรือวงกลมกับวงแหวน แต่ในยุคหลังจากปี 1990 เป็นต้นมา ขนาดและรูปแบบของมันจะเริ่มซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงแรกมีรายงานจากแหล่งข่าวต่างๆในอังกฤษกล่าวถึงเรื่องนี้ว่า Crop Circle เกิดจากฝีมือของคนกลุ่มหนึ่ง แต่ในท้ายที่สุดเรื่องราวก็ถูกเปิดเผยว่าเรื่องนี้เป็นความพยายามที่ปิดข่าวลือเรื่องมนุษย์ต่างดาวของกระทรวงความมั่นคงอังกฤษเอง กระทั่งปี 2000 มีกลุ่มที่เรียกตนเองว่า Circle Maker ออกมาเปิดเผยตนว่าเป็นผู้สร้าง Crop Circle ที่พิสดารหลายสิบแห่งทางภาคใต้ของอังกฤษมากกว่า 11 ปี ปัจจุบันจึงมีผลการศึกษาว่าร้อยละ 80 ของ Crop Circle เป็นฝีมือของมนุษย์เอง ส่วนที่เหลือนั้นยังเป็นปริศนา ทฤษฎีหลายทฤษฎีถูกตั้งขึ้นมาเพื่อตอบคำถามนี้ มันอาจเป็นข้อความหรือภาษาที่ใช้สื่อสารกันระหว่างมนุษย์ต่างดาว หรืออาจเป็นแค่วงกลมที่สร้างมาเพื่อเรียกร้องความสนใจก็เป็นได้ 2. Asian Cave ภาพวาดโบราณในถ้ำหิน ศิลปะโบราณอายุราวหลายพันปี ที่ชวนให้เชื่อว่าเป็นมนุษย์สมัยก่อนเคยติดต่อกับเทพเจ้า หรือผู้ที่มาจากฟากฟ้า สิ่งที่น่าแปลกคือภาพเขียนเหล่านี้ปรากฏอยู่ทั่วโลก ยกตัวอย่างเช่น ภาพเขียนจานบินและมนุษย์ต่างดาวที่ทะเลทรายซาฮารา อายุประมาณ 6,000 ปีก่อนคริสตศักราช ภาพวาดตามผนังของชนเผ่าอะบอริจินที่เมืองคิมเบอร์ลี อายุประมาณ 5,000 ปีก่อน 3. เดอะเบอร์มิวด้าไทรแองเจิล สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา น่านน้ำอาถรรพ์ อาณาเขตลึกลับที่ปัจจุบันยังไม่สามารถหาคำตอบได้ว่า เหตุใดทุกสิ่งที่ผ่านไปบริเวณนั้นจึงได้หายสาบสูญไป เสมือนไม่มีตัวตนบนโลกนี้ นักวิทยาศาสตร์ นักสมุทรวิทยา และผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ต่างก็พยายามหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น หนึ่งในทฤษฎีที่ใช้อธิบายก็คือ เป็นไปได้ว่าอาจมีมนุษย์ต่างดาว หรือมนุษย์ที่อาศัยอยู่ใต้มหาสมุทรบริเวณนั้น ต้องการขโมยเรือ หรือเครื่องบิน และสิ่งมีชีวิตลงไปใต้มหาสมุทรเพื่อศึกษาทดลองบางอย่าง ข้อสันนิษฐานนี้ก็สอดกับรายงานที่มีว่าผู้พบเห็นจานบินลึกลับล่อนไปล่อนมาเหนือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอยู่หลายครั้ง 4. อีสเตอร์ไอแลนด์ ยักษ์ใหญ่แห่งเกาะอีสเตอร์ เกาะปริศนาโดดเดี่ยวกลางมหาสมุทร แต่กลับมีรูปสลักหินลึกลับขนาดมหึมามากกว่า 800 รูป เรียงรายอยู่เต็มเกาะที่ไม่มีคนอยู่อาศัย มีผู้อธิบายว่าเป็นฝีมือของชาวพื้นเมืองโพลินีเซียนที่เข้ามาตั้งรกรากในปีค.ศ. 400 แต่ด้วยวิวัฒนาการในอดีตนั้น แทบเป็นไปไม่ได้ที่จะลากหินขนาดหนัก 75 ตันมาตั้งตามชายฝั่งได้ 5. แซกไซวาแมน กำแพงหินป้อมปราการยักษ์ เมื่อนึกถึงโบราณสถานในเปรู ส่วนใหญ่คงนึกถึงนครสาบสูญมักชูปิกชู แต่ยังมีอีกสถานที่ที่สร้างความฉงนได้มากกว่ามหานครบนภูเขา นั่นคือ แซกไซวาแมน กำแพงหินประหลาดที่ขนาดใหญ่โตมโหฬาร แต่ละก้อนสูงกว่า 6 เมตร ยาวสุด 400 เมตร คาดว่าสร้างในช่วงปีค.ศ. 900 ถึง 1200 ความพิเศษของมันก็คือ หินแต่ละก้อนมีรอยตัดที่ประณีตราวกับตัดด้วยเครื่องมือทันสมัย นักวิจัยส่วนมากเชื่อว่ามันถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นป้อมปราการ แต่คำถามก็คือ วิธีการสร้างและการขนย้ายหินปูนหนักราว 200 ตันมายังหุบเขานั้น คนโบราณเขาทำได้อย่างไร 6. สโตนเฮนจ์ กลุ่มหินปริศนาแห่งอังกฤษ สโตนเฮนจ์ตั้งอยู่กลางทุ่งราบซาลิสเบอรี มีจำนวนแท่งหินทั้งหมด 112 ก้อน ตั้งเรียงเป็นวงกลมซ้อนกัน 3 วง และวางเรียงในลักษณะที่ต่างกัน ทั้งวางนอน วางพาดกัน และวางตั้งขึ้น นักวิทยาศาสตร์ได้คำนวณอายุของหินกลุ่มเหล่านี้ พบว่าน่าจะถูกสร้างขึ้นมาเมื่อประมาณ 3,000 ถึง 2,000 ปีก่อนคริสตกาล เรื่องน่าสนใจคือ หินแต่ละก้อน แต่ละชั้น มีอายุไม่เท่ากัน และถูกนำมาจากต่างสถานที่ ต่างยุคกัน บริเวณที่ราบดังกล่าวไม่มีก้อนหินขนาดมหึมานี้อยู่เลย ที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือ ทุ่งมารัวโร ที่อยู่ไกลออกไปประมาณ 40 กิโลเมตร คำถามคือ สมัยนั้นไม่น่ามีเครื่องทุ่นแรงอย่างที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบัน รวมถึงนำหินมาขัดแต่งให้มีความเหลี่ยม ความมน มีสลัก และเดือยซึ่งจะทำให้หินพาดกันได้อย่างพอดี ว่ากันว่าเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาวที่มาเยือนโลก โดยใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยในการสร้าง มากกว่าว่าเป็นผลงานศิลปะของยักษ์ในยุคก่อน 7 นาซคาไลน์ ลายเส้นขนาดยักษ์ สร้างขึ้นเพื่อให้มองลงมาจากฟ้า ลายเส้นลึกลับกลางทะเลทรายนาซคา ประเทศเปรู ลักษณะมีการขีดเน้นอย่างจงใจและประณีต ขนาดใหญ่โตถึง 200 เมตร และรูปทั้งหมดครอบคลุมเนื้อที่กว่า 500 ตารางกิโลเมตร ท้าทายแดด ลม ฝน เป็นเวลากว่า 2,000 ปี มีตั้งแต่ภาพวาดง่ายๆ อย่างรูปทรงเรขาคณิตทั่วไป จนถึงภาพสัตว์ประเภทต่างๆ ทั้งนก ปลาวาฬ ลิง แมงมุม นกฮัมมิ่งเบิร์ด ซึ่งที่เปรูไม่มีนกชนิดนี้ คาดอายุประมาณ 100 ปีก่อนคริสตกาล แม้จะเป็นลายเส้นง่ายๆ แต่ต้องใช้เวลาและการวางแผนอย่างมาก เพราะจะต้องมองให้เห็นชัดจากท้องฟ้า มองจากพื้นดินจะเห็นเป็นเพียงคลองหรือถนนเท่านั้น บางเส้นลากยาวไปไกลพาดข้ามภูเขา ปัจจุบันยังคงเป็นปริศนาว่าเหตุใดชาวนาซคาจึงต้องทุ่มเทวาดภาพสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาทั้งๆ ที่ตัวเองไม่อาจมองเห็นได้ 8. เดนเดราเทมเพิล สิ่งประดิษฐ์ผิดยุค ภายในวิหารเดนเดราของชาวอายคุปต์ ประเทศอียิปต์ ปรากฏภาพสลักของสิ่งไม่น่าจะมีในสมัยนั้น นั่นคือหลอดไฟฟ้า ทั้งๆ ที่กว่าจะมีหลอดไฟฟ้าใช้กัน ก็หลังจากโทมัส อัลวา เอดิสัน เขาค้นพบนั่นแหละ ในภาพสลักยังมีรูปของตัวเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอีกด้วย สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ยังไปสอดคล้องกับเรื่องที่ว่าภายในพีระมิดไม่มีคราบเขม่าวควันไฟใดๆเลย ทั้งที่ภายในนั้นมืดมาก และยากต่อการสร้างหรือวาดภาพภายในมืดทึบขนาดนี้ ถึงอย่างไรก็ตาม หากนี่ไม่ใช่วิทยาการอันล้ำหน้าแล้ว ภาพสลักนี้อาจมีความหมายอย่างอื่นในเชิงสัญลักษณ์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหลอดไฟเลยก็ได้ 9 พีระมิดออฟกิซ่า มหาพีระมิดเมืองกิซ่า บนโลกใบนี้มีพีระมิดถูกสร้างขึ้นมามากมายหลายประเทศ กระจายอยู่ทั่วโลก ทั้งที่คนในสมัยก่อนไม่น่ามีการเดินทางไปมาหาสู่กัน แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันได้ง่ายๆ แต่พีระมิดที่โด่งดังที่สุด ยิ่งใหญ่ที่สุด และเป็นสิ่งมหัศจรรย์ยุคเก่าของโลกเพียงหนึ่งเดียวที่คงสภาพสมบูรณ์มาถึงยุคปัจจุบันก็คือ พีระมิดแห่งเมืองกิซ่านั่นเอง พีระมิดแห่งเมืองกิซ่า สร้างมาประมาณ 4,500 ปีมาแล้ว สร้างด้วยหินทรายตัดเป็นแท่ง หนักประมาณก้อนละ 2 ตัน มากกว่า 2 ล้านก้อน บางก้อนหนักถึง 16 ตัน ซ้อนกันไปเรื่อยๆ จึงทำให้มันมีความคงทน เชื่อกันว่าอยู่ได้นานถึง 5,000 ปี แม้ถูกใช้เป็นสุสานฝังพระศพของฟาโรห์ แต่ความลับมากมายของมันก็ยังไม่ถูกไขกระจ่าง ทั้งเรื่องวิธีการสร้างที่ดูแล้วล้ำหน้ากว่าผู้คนในสมัยนั้นมาก และทิศทางที่กลุ่มพีระมิดหันหน้าไปทางกลุ่มดาวโอไลออน คล้ายกับว่าจะบอกถึงทิศทางของดาวนอกโลก 10 เตโอติฮาวากัน เมืองโบราณที่ไม่รู้ใครสร้าง เตโอติฮาวากัน เป็นเมืองโบราณยุคเมโสอเมริกันที่ชาวแอซเท็กมาค้นพบเข้า และตั้งชื่อเมืองให้ ตอนที่มาพบนั้นที่นี่ก็เป็นเมืองร้างอยู่แล้ว จึงไม่อาจรู้ได้ว่าใครเป็นผู้สร้างเอาไว้กันแน่ นักโบราณคดีคาดกันว่าที่นี่น่าจะมีอายุประมาณ 2,000 กว่าปี มีการเริ่มต้นตั้งถิ่นฐานเมื่อประมาณ 100 ปีก่อนคริสตกาล และน่าจะเคยเป็นศูนย์กลางอำนาจของอาณาจักรบริเวณนี้ และมีผู้คนอาศัยอยู่เกินแสนคนเลยทีเดียว จากซากโบราณสถานนั้น มีการพบเครื่องมือจิตรกรรมฝาผนัง ระบบคมนาคม และการทำเกษตรกรรมที่มีการใช้อุปกรณ์ก้าวหน้ามากในยุคนั้น แต่ที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของเมืองนี้ก็คือพีระมิดแห่งดวงอาทิตย์ และพีระมิดแห่งดวงจันทร์ โดยเฉพาะพีระมิดแห่งดวงอาทิตย์นั้นมีขนาดใหญ่โตมโหฬารมาก แต่ยังมีความสูงเพียงครึ่งเดียวของมหาพีระมิดเมืองกิซ่า ที่สำคัญมันยังถูกสร้างโดยวางเลเยอท์เดียวกันกับพีระมิดที่อียิปต์ด้วย คือเป็นแนวเรียงกันตามกลุ่มดาวโอไลออนนั่นเอง จะบังเอิญเกินไปหรือเปล่า 11 หินปริศนาตัวเอช พูมาพันกู พูมาพันกู เป็นซากปรักหักพังของกำแพงขนาดใหญ่ในประเทศโบลิเวีย เพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อของอาณาจักรอินคา ความอัศจรรย์ของมันก็คือ ซากของหินรูปตัวเอชที่รอยตัดนั้นช่างราบเรียบราวกับถูกตัดด้วยของมีคม ไม่มีกระทั่งรอยแตกร้าว ไม่มีผู้ใดทราบได้ว่าหินเหล่านี้สร้างยังไง ขนมาจัดวางได้ยังไง วัตถุประสงค์คืออะไร 12 ตุ๊กตาดินเผาโบราณ เดอะงู ตุ๊กตาเดอะงูนั้นถูกค้นพบในหลายพื้นที่ในญี่ปุ่น ตั้งแต่แถบคิวชู ไล่ขึ้นเหนือไปถึงโทโฮกุและฮอกไกโด ยกเว้นในโอกินาวาที่ไม่พบเลย ชิ้นเก่าแก่ที่สุดที่พบอายุประมาณ 10,000 ปี มักปั้นเป็นมนุษย์รูปร่างประหลาด สวมใส่เครื่องแต่งกาย หรือเครื่องประดับที่ดูไม่ได้มาจากยุคสมัยนั้นเลยแม้แต่น้อย บ้างก็ว่าตุ๊กตาเดอะงูนั้นสร้างขึ้นเพื่อเลียนแบบเทพเจ้าตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่น นามว่าฮิโตโคโตนุชิ ผู้สอนมนุษย์ให้รู้จักการสร้างสรรค์วิทยาการต่างๆ รวมไปถึงอาวุธด้วย 13 ก้อนหินยักษ์แห่งนารา น้อยคนจะรู้ว่าที่จังหวัดนาราประเทศญี่ปุ่นนั้นก็มีอะไรที่มากกว่าวัดอารามในฐานะเมืองเก่าอยู่เหมือนกัน นั่นคือก้อนหินปริศนามัตสึดะโนะอิวาฟุเนะ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านอาสึกะ คาดว่ามีอายุอยู่ในช่วงปีค.ศ. 250 ถึง 552 หรือที่ชาวญี่ปุ่นเรียกว่ายุคโคฟุนจิได ลักษณะคือเป็นหินแกรนิตทั้งก้อน มีความยาว 11 เมตร กว้าง 8 เมตร สูง 4.7 เมตร หนักประมาณ 800 ตัน ที่ส่วนยอดมีรอยตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด 1 ตารางเมตรแบบพอดีเป๊ะอยู่ 2 ช่อง ซึ่งก็ยังไม่มีใครหาคำตอบได้ว่าหินก้อนนี้มาจากไหน อยู่ๆ มาตั้งตรงนี้ได้ไง สิ่งที่พอจะคาดการณ์ได้บ้างก็คือ ในบริเวณหมู่บ้านอาสึกะนั้นก็มีหินรูปร่างประหลาดอยู่ไม่น้อย และส่วนมากก็ถูกใช้เพื่อการสักการบูชา หรือประกอบพิธีกรรมโบราณ และจากชื่อของหินว่ามัตสึดะโนะอิวาฟุเนะนั้นถ้าแปลตรงๆ จะแปลหมายถึงว่าเรือหินแห่งมัตสึดะ ซึ่งมัตสึดะนั้นเป็นชื่อของทะเลสาบที่ปัจจุบันแห้งขอดไปนานแล้ว จึงมีการคาดเดาว่าก้อนหินนั้นน่าจะมาจากอดีตทะเลสาบแห่งนี้นี่เอง ส่วนวัตถุประสงค์สร้างนั้น บ้างก็ว่าเพื่อใช้สำหรับสังเกตการณ์ตำแหน่งของดวงดาวในสมัยโบราณ บ้างก็ว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสุสานเก่าเท่านั้นเอง แต่ก็ยังคงมีคำถามว่า แล้วคนยุคนั้นเขาใช้อะไรในการสร้าง และตัดก้อนหินให้เรียบเนียนขนาดนี้ได้ยังไง
This might sound too soon, but I
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ
I've been in love too, don't worry. I know what it's like. Don't think for one second it's you, girl. Though I know you might. Insecurities.